ตอนจากรากสู่ใบ
อ้าว Victor มาแล้วเหรอ โห เหนื่อยมาจากไหนเนี่ย
เพราะตอนที่เรากำลังมาหาเกิ้ลน่ะเราเหนื่อยมากเลยแล้วก็ร้อนมากด้วยอ่ะ เออแล้วเกิ้ลเตรียมต้นอะไรมาเนี่ย
ของเราเตรียมต้นเทียนมา ว่าแต่เรายังสงสัยอยู่เลยนะ ว่าด็อกเตอร์จะให้เราเอาต้นไม้นี้ไปทำอะไรอ่ะ
อืม หรือว่าด็อกเตอร์จะ ให้เราทำการทดลองกับต้นนี้หรือเปล่า
หรือว่าทำการฝีมือ <laughs> งั้นเราไปหาด็อกเตอร์กันเถอะ
อืม
อยากรู้แล้วว่าด็อกเตอร์จะทำการทดลองอะไรอีกไปกันไป ไปเลย
อืม แล้วเด็กๆจะเอาต้นอะไรมานะ เทียนกระสังหรือว่าขึ้นช่าย เฮ้ยหรือว่าลืมเอามา ไม่สิ กระจกใส ใช้ได้ใช้ได้นี่แหละ อืมแล้วเหลืออะไรอีกนะ อืมคัตเตอร์ นี่แหละ โอเค เมื่อครบแล้ว ก็มีคัตเตอร์ มีน้ำแดง แล้วก็มีแผ่นรองกระจก อืมครบละ ว่าแต่ เด็กๆล่ะมาหรือยังเด็กๆเนี่ย
สวัสดีค่ะด็อกเตอร์
สวัสดีครับ
อืมมากันแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
อืมว่าแต่นี่ใช่ไหมต้นไม้ที่ด็อกเตอร์ให้ไปเตรียมมา
ค่ะ
ค่ะ
ต้นอะไรเอ่ย
ต้นเทียนค่ะ
อืมถูกต้องแล้วนี่มันคือต้นเทียนนั่นเอง อื
อ้าวแล้วด็อกเตอร์จะให้เราเตรียมมาทำไมเหรอคะ
ม อืมนี่เดี๋ยวก็รู้ ว่าแต่ว่าที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกที่สำคัญของพืชมีใครจะจำได้หรือเปล่า
รากลำต้นใบผล
ใบค่ะ
ผลเหรอมีผลด้วยเหรอ
แล้วก็
รากลำต้นใบ
ดอก
อ่า
ค่ะ
รากลำต้นแล้วก็ใบ
รากลำต้นใบ
อืม แล้วรากนี่มันทำหน้าที่อะไรนะ
ยึด ยึดยึดลำต้นให้ให้ให้มันอยู่นิ่งๆไม่ล้มอ่ะ
อืม
แล้วแล้วก็ให้อาหารลำต้นแล้วลำต้นก็ให้อาหารใบต่อ
โหมีการให้อาหารลำต้นลำต้นให้อาหารใบต่ออีก
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการดูดซึมใช่ไหม
ครับค่ะ
ดูดซึมน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆว่าแต่ไอ้เจ้ารากเนี่ย มันดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆไปยังไงล่ะ
ผ่านลำต้นหรือเปล่าคะ
อืม
อืมเรา Victor ว่ายังไง
มันก็น่าจะผ่านลำต้นเหมือนกันนะครับ
อืมจะใช่หรือเปล่าถ้างั้น นี่ด็อกเตอร์ก็ได้เตรียมการทดลองง่ายๆสนุกสนุกที่หาอุปกรณ์ได้ง่ายมากๆในห้องแลบด็อกเตอร์มาละ
โอ้
อุปกรณ์ก็คือ
สารเคมี
นี่เลยเป็น
น้ำแดงหรือเปล่า
น้ำแดงและด็อกเตอร์ก็เตรียมคัตเตอร์แล้วก็แผ่นรองกระจกใส
ครับ
นี่ซึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรรู้ไหม เจ้าต้นไม้ที่เด็กเตรียมมานั่นคือต้นเทียนโดยวิธีในการทดลองของด็อกเตอร์เนี่ยนะก็คือด็อกเตอร์จะเอาต้นเทียนขึ้นมาหนึ่งต้น
ต้นไม้ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็จะทำการนำต้นเทียนเนี่ยนะจุ่มลงไปในน้ำแดงที่ด็อกเตอร์เตรียมไว้ทิ้งเวลาไว้ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง เด็กๆคิดว่าถ้าเราทำการทดลองโดยการใส่ต้นเทียนไปหนึ่งต้นในนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
หนูว่าต้นไม้มันน่าจะเป็นต้นสีแดงค่ะเพราะรากมันจะดูด
โห
น้ำแดงผ่านลำต้นแล้วก็ไปสู่ใบอะค่ะ
อืมก็คือลำต้นมันจะสีแดง
ค่ะ
แล้ว Victor คิดว่า
มันมันมันก็จะสีแดงอะครับ
มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นสีแดง
สีแดงทั้งต้น
ก็ต้นมันสีแดงอยู่แล้วนี่ครับ
แต่หนูว่าต้นมันสีแดงทั้ง
อ่าต้นมันสีเหมือนกับว่าจะเป็นสีแดงๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เป็นสีแดงตรงไหนเอ่ย
ตรงลำต้นนะครับ
ลำต้นมันจะเป็นสีแดง
แล้วก็ใบมั้งคะใบก็จะแดงๆนิดนึงอะค่ะ
บางบาง บาง บางต้นก็จางบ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 างต้นก็บางปานกลางคือบางต้นก็เข้มเลย
อืมอันนี้คือสีใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าลำต้นมันจะเป็นสีแดงมากขึ้นเหรอ
ครับ
สีแดงมากขึ้นค่ะแล้วก็เข้มขึ้นส่วนใบไม้มันก็จะแบบว่า
มันก็มีคลอโรฟิลล์อยู่ข้างในเลยเป็นสีเขียว
นิด มันจะเป็นสีแดงนิดนึงอะค่ะ
อืมใบไม้มันจะมีสีแดงนิดนึงถ้างั้นด็อกเตอร์มาทำการทดลองเลยดีกว่านะ
ค่ะ
ครับ
นะเรามาเลือกต้นเทียนที่ลำต้นมันสีแดงอ่อนที่สุดดีกว่าเนาะ
นี่ไหมคะ
อ่าต้นนี้เนาะ
นี่ครับ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
มาถ้างั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์
อ่อน
ดึงขึ้นมาก่อน วิธีการที่จะดึงต้นนี้ออกมาเนี่ยนะก็ต้องดึงให้รากมันเนี่ย
ออกมาด้วย
แต่รากมันอยู่ตรงใต้กระถางเลยนะคะเมื่อกี้หนูเห็นนะคะ
ใช่
ก็เห็นว่า
เหรอ
เห็น
รากมันใต้กระถางเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้ ย
อืม
ออกมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ
หน้า
ส่วนนี้ก็คือรากของมันนั่นเอง
โอ้โห
นี่
อุ้ย
แล้วส่วนต่างๆมันเรียกว่าอะไรบ้างไหน
ลำต้นแล้วก็ใบครับ
ลำต้นใบ ค่ะ
อืมถูกต้องแล้วครับถ้าอย่างนั้น
เราก็จุ่มลงไปเลย
ใช่ด็อกเตอร์ก็จะเอาไปใส่ในบีกเกอร์น้ำแดงว่าแต่ ระดับน้ำในบีกเกอร์มันเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบค่ะ
อืมมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนั่นเอง
ค่ะ
นี่พอด็อกเตอร์ตวงไว้หนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้
ห้าสิบมิลลิลิตร
ถูกต้อง ถ้างั้นด็อกเตอร์ก็จะเอาเจ้าก้านแล้วก็มีลำต้นรวมถึงมีอะไร
รากค่ะ
ใช่ของต้นเทียนจุ่มลงไปทิ้งระยะเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงอ่ะพร้อมแล้ว
จุ่มลงไป หนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวด็อกเตอร์ดูเวลาก่อนนะ อ่ะ หนึ่งสองสาม
สามปึ๊บปุ๊บโอ้ย
อืม จุ่มไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวด็อกเตอร์จะต้องทิ้งเอาไว้ตรงนี้ แต่ระหว่างนี้เอาเป็นว่า ด็อกเตอร์จะให้เด็กๆทั้งสองคนเนี่ย ไปเก็บใบไม้แถวๆห้องแลบด็อกเตอร์มาคนละหนึ่งใบดีกว่า
แล้วจะให้หนูไปเก็บมาทำไมเหรอคะ
อืมถ้าบอกก่อนก็ไม่สนุกสิถ้างั้นแยกย้ายกันไปเก็บมาก่อนนะ
ค่ะไปกันค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวด็อกเตอร์จะเฝ้า เจ้ารากนี้ให้แล้วกันว่าแต่ ระหว่างรอเด็กๆเราก็ไปเตรียมการทดลองต่อไปดีกว่านะ
ต้นไม้เป็นยังไงบ้าง
ต้นไม้อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยใบเป็นสีแดงเลย้เฮ้ย
โอ แป๊บนึงนะ
มันขยายมา
โอ
โอ้ยมั้นใบมันเป็นสีแดงเลยอะเต้ยเห็นปะ
ย โอ้โห
แว่นขยายถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสังเกตและทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง ซึ่งก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะ โดยเมื่อเราใช้แว่นขยายดูสิ่งของหรือวัตถุอะไรก็ตาม ต้องถือแว่นขยายให้อยู่ระหว่างสิ่งของกับตา แล้วเลื่อนแว่นขยายขึ้นลงจนมองเห็นภาพวัตถุอย่างชัดเจนที่สุด เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อนำมาใช้ในครั้งต่อไป แต่ห้ามนำแว่นขยายไปส่องดูดวงอาทิตย์เด็ดขาดเลยนะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นตาบอดเลยทีเดียว
วิลำต้นก็เป็นสีแดงนะเตอร์ดูสิ
โอ้
ไหนไหนกำลังวิเคราะห์อะไรกันอยู่
ต้นมันกลายเป็นสีแดงหมดเลยครับตรงนี้แล้วก็รากก็เป็นสีแดงเลยครับ
ใช่ค่ะเหมือนที่เรา สมมุติเลยค่ะ
อืม แล้วมันเป็นยังไงมั่งไหนลองพูดให้เตอร์ฟังใหม่สิ
มันก็เป็นต้นมันก็เป็นสีแดงทั้งต้นแล้วก็ใบมันก็จะแดงๆนิดนึงอะค่ะลำต้นก็เป็นสีแดงเลยค่ะ
แล้วนอกจากที่เด็กๆบอกว่าในส่วนของรากลำต้นแล้วก็ใบที่มันเห็นว่ามีสีแดงแล้วเนี่ย เด็กๆว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
อืมอ๋อระดับน้ำมันน้อยลงอะครับ
อืมแล้วทำไมถึงคิดว่าระดับน้ำมันถึงลดน้อยลงล่ะ
อืม
อืม
อ๋อ ก็เหมือนกับตอนที่ Victor ดูดน้ำผ่านหลอด เหมือนกับตอนที่รากดูดน้ำผ่านลำต้นขึ้นไปสู่ใบ น้ำในบีกเกอร์
โอ้
เลยลดลงหรือเปล่าคะ
สุดยอดไปเลย
อ๋อ
จินตนาการนี่ล้ำเลิศเลยนะแต่เดี๋ยวฟังดรนิดนึงนะมันอาจจะมีลักษณะที่เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวมันแค่คล้ายๆกันเท่านั้นเพราะว่ารากเนี่ยมันทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำแดงหรือว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยผ่านไปยังลำต้นแล้วก็ส่งต่อไปที่ใบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้มีการดูดน้ำแดงเนี่ยผ่านขึ้นไปตามนั้นด้วย
เกร็ดชวนคิดในวันนี้เด็กๆทราบกันหรือเปล่าคะ ว่าทำไมดรคิดต้องให้ Victor กับเกิลเอาต้นเทียนมาทำการทดลองในครั้งนี้ด้วย มีคำใบ้ให้นิดนึงว่าคำตอบอยู่ในการทดลองที่ผ่านมา ที่ให้ผลการทดลองก็คือ เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าว่า ต้นเทียนสามารถดูดซึมน้ำแดง จากรากขึ้นมายังลำต้น แล้วขึ้นไปสู่ใบนั่นเอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยเลยนะคะเด็กๆ เหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ต้นเทียนมีลำต้นที่โป่ง มีลักษณะใส หากเรานำไปจุ่มกับน้ำที่ผสมสี แล้วทิ้งระยะเอาไว้ ก็จะทำให้สามารถมองเห็นน้ำสี ที่ต้นเทียนดูดซึมขึ้นมา จากรากสู่ใบได้อย่างชัดเจน กว่าต้นไม้ที่มีลำต้นทึบนั่นเอง
อืมว่าแต่ เด็กๆคิดว่าในนี้มันมีสีแดงของน้ำแดงจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงครับ
ถ้ามันมีจริงถ้างั้นอย่างนั้นด็อกเตอร์ต้องมาลองพิสูจน์ดูด้วยการที่ ด็อกเตอร์ได้เตรียมคัตเตอร์สำหรับมาตัดลำต้นมันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่ ด็อกเตอร์ก็จะเอาคัตเตอร์อันนี้เนี่ยนะมาทำการ
ตัด
ตัดในส่วนของลำต้น
ถ้าเกิดตัดมีน้ำแดงไหลออกมาก็คือมี แต่ว่าถ้าเกิดน้ำน้ำแดงไม่ไหลก็จะไม่มีครับ
น้ำแดงไม่ไหลก็แปลว่าไม่มี
อืมถ้าเราลองพิสูจน์กันดูนะ
เราตัดส่วนนี้แล้วกัน
งั้นต้นไม้มันก็ตายสิคะ
ใช่เพราะว่าการทดลองเนี่ยเราจะได้ทดลองให้เรารู้ว่า ลำต้นมันสามารถดูดซึมน้ำลำเลียงไปยังส่วนของใบได้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ทางด็อกเตอร์จะเริ่มตัดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
นี่
นี่
เป็นยังไงเด็กๆเห็นอะไรบ้างครับ
เห็นว่าน้ำมัน
น้ำแดง
ไหลเป็นจุดเล็กๆอะค่ะ
อืม
มันเล็กมากเลยครับ
เห็นเป็นเหมือนมีน้ำเหรอแล้วเห็นว่าส่วนประกอบที่ด็อกเตอร์ตัดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงมั่ง
มันจะเป็นเหมือนกับ
อืม
เป็นคล้ายๆท่อน้ำอะค่ะ
มีเหมือนท่อน้ำเลยเหรอ
ค่ะ
แล้ว Victor เห็นอะไรมั่งไหนลองดูสิครับ
ผมก็เห็นมันเป็นกลมๆแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในครับ
เหมือนเห็นว่ามีน้ำอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
มันจะมีน้ำอะค่ะ เหมือนท่อแล้วน้ำมันไหลอะค่ะ
อ๋อเหมือนท่อแล้วน้ำมันไหลถ้างั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์จะทำการตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาเป็นให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ตัดดิ
นี่แล้วด็อกเตอร์ก็ตัดแบบนี้ นี
น่ี่ โอ
อ่า
้
เด็กๆเห็นอะไรบ้าง
เห็นเป็นท่อเลยครับ
เห็นเหมือนท่อแล้วมันเหมือนปูอัดนะคะ
เหมือนปูอัดเหรอ
น่ากินเลยครับ
มันเป็นยังไง มันเป็นเส้นๆเรียง
เส้นๆเหมือนปูอัดอะค่ะ
มันเป็นเส้นๆอะ
เฮ้ยถ้าดูแล้วเส้นเล็กๆอันนี้มันเหมือนจะเป็นท่อค่ะแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างในอะค่ะ
ท่อเล็กๆอะ
ๆน้ำสีอะไร
สีแดง
น้ำสีแดงอะค่ะน้ำแดง
อืมอืม แล้วส่วนนี้ที่เราจับเด็กๆรู้ไหมว่ามันคือส่วนของอะไรของต้นไม้
ลำต้น
ลำต้นค่ะ
ลำต้น เพราะฉะนั้นไอ้สีแดงๆเนี่ย เด็กๆคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าเราทำน้ำแดงดูดน้ำแดง
เพราะว่า เราเราจุ่มลงไปครับ
ถ้าเกิดเราลดน้ำต้นไม้แล้วให้น้ำมันอยู่ในดินนะคะ
อืม
มันก็จะตรงนี้มันจะไม่เป็นสีแดงตรงนี้มันจะเป็นสีขาวค่ะ
อ๋อ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันถูกการดูดซึมจากส่วนไหนก่อน
รากค่ะ
รากครับ
ถูกต้อง มันดูดซึมจากรากและขึ้นไปในส่วนของ
ตั้งแต่รากมัน ลำต้น
ถูกต้องแล้ว มันขึ้นไปในส่วนของลำต้น
แล้วก็ใบค่ะ
อืม เราจึงเห็นว่านี่เลย ลำต้นมันเป็นยังไง มันมีสีอะไรเป็นเส้น
ลำต้นมันจะ เป็นสีแดงเข้มเลยอะค่ะ
นี่ครับ
ๆอืม ครับผม ถ้างั้นด็อกเตอร์สรุปให้ฟังง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะ ว่ารากเนี่ยมันทำหน้าที่ในการดูดซึมไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าธาตุอาหารต่างๆเนี่ยจากดินเข้าไปสู่ในส่วนของลำต้น เพื่อที่จะส่งต่อไปยังส่วนของใบและส่วนต่างๆของพืชนั่นเองว่าแต่เรารู้จักการทำงานแล้วก็เห็นชัดๆและว่ารากมันทำหน้าที่อะไร
ใบ ค่ะ
ค่ะ
ลำต้นมันทำหน้าที่อะไร แล้วเด็กๆคิดว่าใบเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรล่ะ
หายใจค่ะ
หายใจ
มีหน้าที่หายใจ แล้วจมูกมันอยู่ตรงไหนอะ
หายใจ
เงอไม่มีค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
มันไม่มีจมูกเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วมันหายใจยังไง
มันก็ทำโดยการ
มันมันเป็นอยู่แล้วครับ
มันเป็นอยู่แล้ว
มันจะเป็นตามธรรมชาติเลยอะค่ะ
อืมแล้ว Victor คิดว่าใบมีหน้าที่อะไรครับ
ก็หายใจครับ
ก็หายใจเหมือนกัน
หายใจครับ
อืม ถ้าอย่างนั้น
ก็เพื่อให้
เราอยากรู้ว่ามันหายใจจริงๆหรือเปล่า เราต้องทำยังไง
อ๋อ
ต้องหาจมูกมาเลาะ
จะเอาตรงนี้มาไว้ที่หูแล้วมันก็จะมีลม
เอาไว้ที่หู แล้วถ้างั้นด็อกเตอร์ก็เตรียมของที่จะทดลองเกี่ยวกับเจ้าใบนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวด็อกเตอร์ไปเอามาก่อนนะ
ค่ะ
รอด็อกเตอร์อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
อืม นั่งรอตรงนี้เลย น่าจะใช้ได้แล้วนะเนี่ย เอา หลับกันไปแล้วเหรอเนี่ย หรือว่าแกล้งหลับเหมือนเคย จ๊ะเอ๋ ตกลงว่าหลับหรือว่าแกล้งหลับกันเนี่ย
แกล้งหลับ
แรงหลับ
อ๋อแกล้งหลับเท่านั้นใช่ไหม นี่เลยเด็กๆหลังจากที่เด็กๆเนี่ยไปเก็บใบไม้มาด็อกเตอร์ก็ไปทำอีกหนึ่งการทดลองก็คือด็อกเตอร์เนี่ยนะเอาถุงพลาสติกมาครอบกับต้นไม้ต้นนี้เอาไว้แล้วก็เอามันไปตากแดด
มันก็หายใจไม่ออกหรอก
มันหายใจไม่ออกหรอครับ
มันก็ตาย
เอาเป็นว่าเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง
มันมีไอน้ำนอกอะ
หนูว่าใบมันน่าจะคายน้ำออกมา
มัน
ใบมันคายน้ำออกมา
มันหายใจไม่ออกมันจะ
ตาย
ตายครับ
ชักกระแดะ
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
ชักกระเด็ก
ถ้าอย่างนั้นด็อกเตอร์ต้องอธิบายเด็กแบบนี้แล้วกันนะว่าใบอ่ะมันมีหน้าที่หลักของมันน่ะคือการคายน้ำซึ่งมันจะคายน้ำบริเวณปากใบนั่นเอง
ครับแล้วปากใบมันอยู่ตรงไหนครับ
ปากใบมันอยู่ตรงไหนเหรอ
เส้นเส้นของใบไม้หรือเปล่า
อืมจะใช่เส้นๆหรือเปล่าถ้างั้นเรามาทำการทดลองกันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เรามาดูกันว่าปากใบมันอยู่ตรงไหนดีไหม
ค่ะ
ครับ
ด้วยการที่ด็อกเตอร์เนี่ยให้เด็กๆไปเก็บใบไม้มาคนละหนึ่งใบ
อยู่นี่ครับ
เก็บกันมาหรือเปล่า
เก็บกันค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
อยู่นี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่ อันนี้ของ Victor อันนี้ของเกิลใช่ไหม
ถูกหนอนกินไปแล้ว
ถูกหนอนกินด้วยเหรอ ไหนเด็กๆคิดว่าปากใบมันอยู่ตรงไหน
<laughs>
ตรงเส้นเส้น
หนูว่าตรงเส้นๆนะคะ
ตรงเนี้ย
ตรงเส้นๆเหรอครับ
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ด็อกเตอร์ใบ้ให้นะว่าปากใบเนี่ยมันมีลักษณะคือเป็นรูที่มีขนาดเล็กอยู่ที่ผิวด้านล่างของใบถ้าเราจะมาดูกันนะว่าปากใบมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ด้วยการที่ด็อกเตอร์เนี่ย จะทำการ กรีดเจ้าใบนี้นะ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะฝาน ให้มันเห็นเป็นแนว นอนของใบมากที่สุดแบบนี้ นี่ด็อกเตอร์ก็จะเอาตัวอย่างของใบเนี่ยมาหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะนำมาใส่เพจกระจกที่ด็อกเตอร์เตรียมเอาไว้ นี่นั่นเอง และเมื่อด็อกเตอร์เนี่ยตัดตัวอย่างของใบไม้นะด็อกเตอร์ก็จะนำมาใส่น้ำหนึ่งหยด ตรงนี้ นี่แบบนี้
นิดนึง
หนึ่งหยด
ปุ๋ง
อืม
พอแล้ว
อ้าวสองหยดแล้วนะด็อกเตอร์
เรียบร้อย หยดเดียวนี่
แล้วเราก็เอามาปิด
ประกบใช่แล้วเมื่อประกบกับแผ่นกระจกแล้วนะเราก็นำมาส่องที่กล้องจุลทรรศน์ได้เลยอ่ะ
แล้วเราก็เอามาไว้ตรง ชวีบ
ชวบชวบชวบ
แบบนี้ใช่ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องไหน Victor ลองส่องดูสิ
มันเหมือนเป็นเมล็ดถั่วครับเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยครับ
อืม
หลายเม็ดด้วยครับ
มา ถ้างั้นลองเป็นเกิลดูบ้าง
หนูเห็นมันเป็นเหมือนลูกกลมๆอะค่ะเล็กๆอะค่ะ
เป็นลูกกลมๆเล็กๆหลายเม็ดใช่ไหม
หลายเม็ดเลยค่ะ ใช่ค่ะหลาย
อืมแล้วเด็กๆคิดว่าไอ้ส่วนนี้มันคืออะไรรู้หรือเปล่า
ปากใบเหรอครับ
ปากใบเหรอครับ
ปากใบมั้งคะ
ปากใบเหรอ ถ้างั้นจากการที่เราใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูแล้วเนี่ยนะ เราจะเห็นปากใบอยู่ระหว่างเซลล์คุมสองเซลล์ มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว และที่สำคัญเนี่ยนะ มันก็มีหน้าที่ในการเปิดปิดปากใบนั่นเอง
อืมแล้วปากใบมันทำหน้าที่อะไรคะ
อืม ปากใบเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็คายน้ำด้วย ปากใบมันจะปิดก็ต่อเมื่ออากาศเนี่ยมันแห้งแล้วก็ร้อนมากๆ เพื่อควบคุมไม่ให้น้ำเนี่ยออกไปจากต้นพืชหรือออกไปจากต้นไม้มากเกินไปนั่นเอง
ถ้างั้นพืชมันจะคายน้ำไปทำไมครับ
อืมเป็นคำถามที่ดีมากๆเลย Victor การคายน้ำเนี่ยนะถือว่าเป็นกระบวนการที่เป็นประโยชน์ต่อพืชมากๆเลย เพราะมันทำให้เกิดการลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ ก็เหมือนกับกระบวนการที่จะต้องลำเลียงจากข้างล่างสู่ข้างบน หรือว่าจะเป็นจากดินเข้าสู่รากผ่านลำต้น และไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ได้ ถ้าเกิดมีการคายน้ำมากเนี่ยก็จะทำให้เกิดกระบวนการที่จะเรียกว่าดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุต่างๆจากรากขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้มากเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็จะทำให้ใบเนี่ยนะเกิดความชุ่มชื้น แล้วก็จะช่วยลดอุณหภูมิต่างๆของลำต้น
ครับ
และก็ใบได้ เด็กๆลองคิดดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรกันมาบ้าง
เรื่องปากใบครับ
ใครก่อนดี
หนูค่ะ
ใคร
ปากใบครับ
ฮะ
ปากใบค่ะ
อ่าเรื่องปากใบแล้วมีเรื่องอะไรอีก
เรื่องรากลำต้นแล้วก็ใบค่ะ
เรื่องรากลำต้นแล้วก็ใบ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ส่องเจ้านี่ด้วย
เจ้านี่มันคืออะไรครับ
ดูด้วย
รู้หรือเปล่า
กล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ดูดูปากใบครับ
ถูกต้องมันคือกล้องจุลทรรศน์
กล้องจุลทรรศน์
นอกจากจะรู้เรื่องปากใบรากลำต้นแล้วเรียนรู้เรื่องอะไรอีกครับ
ต้นของเกิ้ลครับต้น
อืม
ต้นอะไรเอ่ย
ต้นเทียน
ต้นเทียนค่ะ
อืมมันคือต้นเทียน
ครับ
เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับต้นเทียนบ้าง
ได้ตัดต้นเทียนอย่างเดียวเลยครับ
โดยตัดต้นเทียนรู้ว่าข้างในลำต้นของต้นเทียนมันจะเป็นเหมือนท่อน้ำอะค่ะ
มันมันมีลอก ท่อ
อืม
ครับ
ในส่วนของลำต้นใช่ไหมแล้วทำไมเด็กๆถึงรู้ล่ะว่ามันมีท่อน้ำอยู่ตรงในส่วนของลำต้นล่ะ
ก็ด็อกเตอร์
ก็ด็อกเตอร์บอกอะค่ะ
ใช้คัตเตอร์กรีดให้ดูครับ
อืมแล้วเราก็ไปจุ่ม
จุ่มสารเคมีครับ
อืมเราจุ่มในน้ำแดงใช่ไหมจึงทำให้เราเห็นว่ามันมีการ
ครับแล้วก็
ลำเลียงน้ำ
แล้วก็ระดับน้ำก็จะน้อยลงครับ
ลดลงค่ะ
ทางนั้นดรจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะว่าเราเรียนรู้อะไรกันมาบ้าง
ค่ะ
ที่เราเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยนะก็เรียนรู้ในเรื่องของส่วนประกอบที่เป็นโครงสร้างภายนอกที่สำคัญของพืชไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นแล้วก็ใบ เราได้รู้ว่ารากเนี่ยนะมีหน้าที่สำคัญก็คือมีหน้าที่ในการ ดูดซึมไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆในดินเนี่ยเข้าไปแล้วก็ส่งผ่านไปยังส่วนของลำต้นที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็ลำเลียงธาตุอาหารต่างๆเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชต่อไป
ครับ
รวมถึงใบเราได้เรียนรู้ว่าเจ้าปากใบเนี่ยนะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของใบไม้
ปากใบครับ ครับ
นั่นคือมันทำหน้าที่ในการเปิดปิดเพื่อคายน้ำให้กับใบนั่นเอง
ครับ
อืมและที่สำคัญเนี่ยนะประโยชน์ของปากใบก็มีมากมายเลยมันทำให้ต้นไม้เนี่ยนะสามารถดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุต่างๆหมุนเวียนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆและนอกจากนี้นะมันก็ทำให้ใบไม้เนี่ยเกิดความชุ่มชื้นและก็ลดอุณหภูมิของต้นไม้ไปได้ด้วย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้โหดูผมเปียกเชีย
โอ้โห เหงื่อโซกเลยอ่ะ
ไปเก็บใบไม้มาเหนื่อยหรือว่าส่องกล้องจุลทรรศน์เหนื่อยเนี่ย
ไปเก็บใบใบไม้
ใบไม้เหนื่อย
มาครับแล้วก็
อ่า
ร้อนเลยครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์
เมื่อเช้าก็ต้องกินน้ำของเกินเลยครับ
ไปส่งเด็กๆเหรอ
เหนื่อย
จะเอาไปรดต้นนะ
โอ้
ต้นไม้ซะหน่อย Victor มากิน
กินหมดเลย
ถ้างั้นด็อกเตอร์เดี๋ยวไปส่งเด็กๆที่บ้านดีกว่านะ
ค่ะ
ครับ
ไป นู้นเลย
คิดต่อยอดในวันนี้ หากเด็กๆทั้งบ้านอยากทำการทดลองเรื่องการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุของพืชแบบด็อกเตอร์คิดบ้าง แต่ว่ายังไม่สามารถหาต้นเทียนมาทดลองแบบเกิลได้ ก็อย่าเพิ่งถอดใจกันไปนะคะเด็กๆ เราก็สามารถคิดต่อยอดออกไปได้อีกว่า เราจะนำพืชชนิดไหนมาทดแทนต้นเทียนได้อีกนะ นั่นก็คือต้นขึ้นช่ายหรือต้นกระสังเป็นต้นยังไงล่ะพืชสองชนิดนี้ต่างก็มีลำต้นที่โป่ง มีลักษณะสีใส สามารถสังเกตเห็นสีน้ำที่พืชจะดูดขึ้นมาได้ง่าย เช่นเดียวกับต้นเทียนเลยค่ะ